สามภาคส่วน ภาคเกษตรกรนะครับ หมู่เฮาจะต้องรวมกั๋นหื้อได้นะครับ ถ้ารวมกั๋นแล้วต่างคนต่างเลี้ยงได้ แต่เวลาขายขายตี้เดียวกั๋น หาแหล่งทุนนะครับ ถ้าเฮาเข้มแข็งกันด้วยกติกา มันเป๋นเรื่องง่ายๆ ตี้เฮาทำได้ แต่เฮาทำบ่ค่อยมีใผทำได้ เพราะเฮามีความหลากหลาย ต่างคนต่างความคิดนะครับ แล้วเวลาเฮา แต่ผมเชื่อว่า เชียงฮายภาคเหนือตอนบนเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะง่ายกว่า เพราะความสัมพันธ์อะไรต่างๆ นะครับ น่าจะดีกว่า อย่างน้อยอำเภอหรือเป๋นจังหวัด อย่างผมนั้นเป๋นจังหวัด พอเป๋นจังหวัดปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็มีปอรัฐบาล ผู้ว่าวันนี้ผมว่ามีงบประมาณ 1,000 ล้านบาท จะเอาไปลงขยาย ต้องไปเกี่ยวกับอาชีพอะ เปิ้นก็นึกถึงเฮา พอนึกถึงเฮาปุ๊บ เอ้า ลงกลุ่มนี้แล้วมันจะบ่ใจ้ก็ล้มเหลวแป๋งแล้วก็บ่ได้มีคนใจ๊ เหมือนแป๋งกาดแป๋งอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นภาคเกษตรกรเองเขาจะต้องแน่นเนี่ยครับ แต่ต้องปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนเรื่องเดิมๆ นะครับ ลู่กั๋นแย่งกั๋นอย่างต่างๆ ต้องแบ่งปันกั๋นนะครับ แล้วก็เอากติกามาว่ากั๋น เหมือนสหกรณ์เฮาเนี่ยนะครับ บ่ใจ้สหกรณ์แต่เป๋นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แต่ใจ๊แนวเดียวของสหกรณ์ทุกอย่าง เพราะผมเคยบริหารสหกรณ์ เพียงแต่ไม่ได้เป๋นสหกรณ์ เพราะว่าในสหกรณ์นะครับ มันบ่สะดวกตรงตี้ว่า ภาคราชการเนี่ยมันมากำกับดูแลเฮานักล้ำไป คล้ายๆ กับกำกับดูแลก็กั๋ว กั๋วมาใช้แนวคิดครอบงำหมู่เฮา เฮาคิดหลายๆ อย่างมันติดกรอบของราชการ นี่บอกตรงๆ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาเข้มแข็งเนี่ยนะครับ เฮาจะกะ วันนี้แหล่งทุน อันนี้ตี้นึ่งก็คือ ภาคีแรกคือภาคีเกษตรกรก่อน มันทำได้แต่มันทำยาก แต่จะต้องหาคนตี้มีจุดความแข็ง ความเข้มแข็ง เรื่องของคุณธรรม เรื่องของความซื่อสัตย์ แล้วก็ต้องรู้เท่าทันนะครับ หมู่เฮาเองครับ ก็ต้องอย่างที่ว่า หมู่เฮาบางคนก็จะว่า เสีย <laughs> บ่ยอมเสีย จะเอาได้อย่างเดียวนี่มันก็มีนะครับ แล้วมันต้องมีสำนึก คือสำนึกสองอย่าง คือสำนึกส่วนตั๋วเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว แต่ถ้าบ่มีส่วนรวมเนี่ยนะครับ ส่วนตั๋วอยู่บ่ได้ เพราะฉะนั้นส่วนทุกคนถ้านึกถึงแต่ส่วนตั๋ว ส่วนรวมบ่มีคนเสียสละ หมู่ผมเนี่ยนะครับ เดือนทั้งเดือนบ่ได้ทำงานสวน บ่ได้ทำงานไร่เลยนะครับ ลูกเต้าทำงานนี่กับปากั๋นเนี่ยครับ ก็มันก็ต้องสละ เพื่ออย่าง แต่วันนี้ถ้าเฮาเป๋นปึกแผ่นได้นะครับ ภาครัฐเนี่ย อันตี้สอง แหล่งทุน แหล่งทุนวันนี้นะครับ บ่ว่า ธ.ก.ส. บ่ว่าออมสินนะครับ มีเงิน มีเงินก็ว่าซ้ำถูกรัฐบาลกำชับเน้นย้ำว่าจะต้องสนับสนุนเงินทุนให้เกษตรกร แต่ ธ.ก.ส. ก็มาเปิดบัญชี เปิดผ่อหื้อรัฐบาลผ่อ แต่มันมีแต่หนี้ซ้ำซาก มันหื้อไปแล้วก็ของเก่าก็บ่หมด แล้วหื้อใหม่ไปดอกเบี้ยต่ำมันก็จะหมด เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ปัญหาของแหล่งทุนก็คือบอกว่า ธ.ก.ส. กับออมสินเนี่ย เงินเขามีนัก แต่มันมีปัญหาว่าแล้วใผจะรับรองหื้อเปิ้นว่ากู้ไปแล้ว จะมีปัญญาสร้างนะครับ กู้ไปแล้วไปเลี้ยงงัว ต้องไปเลี้ยงงัวตั้งแต่ บ่ใจ้เอาไปใช้หนี้ บ่ใจ้เอาไปซื้ออย่างอื่น เนี่ยครับ ตะวานผมคุยกับผู้จัดการออมสิน ผู้ช่วยผู้จัดการออมสินนะครับ เปิ้นบอกว่าเปิ้นพร้อมจะสนับสนุน แต่ขออย่างเดียว ขอให้เกษตรกรเนี่ยควบคุมดูแลกันเองคือได้ เพราะฉะนั้นกติกาจะต้องเข้ม ผมกำลังปล่อยสินเชื่อรายย่อยสำหรับสมาชิก เฮาบ่ได้เอากู้เงินออมสินนะครับ ธนาคารออมสินมาปล่อยกู้ แต่เฮารับรองคือ รับรองคือหนึ่ง ติดตาม หนึ่ง ติดตามคือนะครับ สอง ทวงถาม ถึงเวลาใช้หนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณกู้ 100,000 คุณจะซื้องัวกี่ตั๋ว ซื้อสี่ตั๋วครับ เอาสี่ตั๋ว ตั๋ว 25,000 เอา เฮาจะผ่องัวหื้อ คุณเอางัวไป คุณบ่ได้เงินนะ เออ ผมบ่ยอม ผมบ่ยอม เขาก็บ่รับรองหื้อ เนี่ยครับ ถ้าเฮาสามารถเข้มแข็งดูแลกันเองได้ เฮ้ย ถ้าอยู่บ่ม่วนออกไปข้างนอก เขาบ่ว่ากัน แต่คนที่อยู่นี่จะอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรัฐก็จะสร้างหื้อนะครับ นี่ตะกี้กำลังโทรมานะครับว่า เขาจะได้งบแบบ 25 ล้าน และแถม 45 ล้านกับ 70 ล้านที่จะได้ภายในสิ้นปีเนี่ย โรงเชือดแปรรูปหมดนะครับ วันเนี้ยรัฐหื้อหมด แม้กระทั่งของเก่าที่เขาอยู่ 50 ล้านนะครับ และตางหน้าเขาบ่ฮู้เต้าใด แหล่งทุนก็เหมือนกันนะครับ ภาคีแรกรัฐหื้อทุกอย่าง ภาคีที่สอง ออมสินกับ ธ.ก.ส. พร้อมจะหื้อ แต่ถามว่าวันนี้ผมจะกู้เงินสัก 3 ล้านเนี่ย กลุ่มผมมีคน 30 คนจะกู้เงินนะ จะไปเยียะอะไร ไปเลี้ยงวัว ก็ถามว่าไปขายที่ไหน มีป้อก๊าไปเลยนะครับ เชียงแสน เชียงฮาย ป้อก๊าคนตากก็มา ขอ MOU ด้วยอะ บ่ได้ไปถามอีกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเฮากลุ่มเป๋นก้อน ตังกลุ่มตังเจียงฮายมาเชื่อมต่อกับตาก ตากมีตลาดแน่นอน ทำ MOU ว่ากลุ่มเจียงฮาย กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ เมืองพาน เมืองพะเยา อย่างพวกนะครับ แล้วก็มาทำว่าจะขายร่วมกัน จะค้าขายเฮา จะซื้อลูกงัวเฮานะครับ โอเค นี่ก็โอเค นี่คือหมายถึงแหล่งทุนอันที่สองนะครับ อันที่หนึ่งเกษตรกร อันที่สองแหล่งทุน อันที่สามภาครัฐ ภาครัฐพร้อมจะหื้อนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ฝนตกห่าใหญ่ เป๋นเหมือนกับ ถ้าเป๋นทั่วไปก็เหมือนกับ เปิ้นฮ้องพายุโซนร้อน พายุดิเปรสชัน งบประมาณลงมากลุ่มจังหวัดละ 5,000 ล้าน บ่ตันนะครับ เพราะหยัง เพราะว่าหมู่เฮาบ่ได้วางแผน บ่ได้หยังไว้ สุดท้าย ผมเป๋นกำนันเก่านะครับ สุดท้ายนายอำเภอไปลงถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตทุกหมู่บ้าน สุดท้ายอาชีพมันก็บ่ดีขึ้น เนี่ยครับ เพราะหมู่เฮาบ่ได้รองรับนะครับ อำเภอบอกว่าง่ายดีรวดเร็ว มันสั่งมาบอกว่าสั่งมาแต่มาว่ามันคือส่ง ก็ส่งง่ายดีก็หลวงกำนัน ไปวัดมาเลยถนนเส้นนั้นยาวเต้าใด กว้างเต้าใด หมู่บ้านละ กิโล 2 กิโล สุดท้ายเงินแสนล้านก็ไปปูถนนคอนกรีตอีกแล้ว ผมว่าถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีต เพราะคนคิดถนนคอนกรีตนี่คนล้าสมัยนะครับ ตั้งแต่มี อบต. เมื่อ 2540 สมัยนั้นไปสร้างคอนกรีต วันนี้ 2260 อยู่แล้วนะครับ ยังจะสร้างถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีต มันล้าหลังด้วยกันว่านี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันถึงจะได้ อาชีพอย่างนี้จะไปแบ่งกัน จะไปทำลงเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าความเข้มแข็งหนึ่งเกษตรกรอันแรก อันที่สองแหล่งทุนพร้อม อันที่สามรัฐพร้อมหื้อ แต่เฮามือสั้น คว้าบ่ตัน เพราะเฮาบ่ได้เตรียมตัวนะครับ สุดท้ายก็นายอำเภอพวกนั้นก็ไปหมด เนี่ยครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเราจัดการแบบนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าสรุปเนื่องจากเวลาน้อยนะครับ วันนี้ถ้าเราทำแบบนี้แบบไตรภาคีนะครับ นี่คือเกษตรกร แหล่งทุน รัฐ บ่ยากนะครับ เปลี่ยนไผกล้าที่จะปรับ กล้าจะเลิกทำนาก่อน กล้าเลิกทำมัน เลิกข้าวโพดก่อน งัวจะเป็นนั้น แต่ส่วนตลาดสำคัญที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดคืออยู่กับสายพันธุ์นะครับ ถ้าพันธุกรรมดีนะครับ พันธุกรรมดี เลี้ยงใหญ่โวย คนเลี้ยงแม่พันธุ์ ถ้าเลี้ยงผสมพันธุ์ดีนะครับ พันธุ์ดี คนเลี้ยงงัวก๊อกเอาไปเลี้ยงกำไรดีนะครับ ใหญ่โวย แต่ถ้าคนเลี้ยงงัวขุนซ้ำชัดนะครับ เพราะถ้าวันนี้หื้ออาหารเลี้ยง 10 ตั๋วเนี่ย อุ้ยอาหารขึ้นไป 100 กิโล 10 ตั๋วก็หาร 10 ตั๋วละ 10 กิโล ปรากฏว่า 1 เดือนข้างหน้าจ้างผ่อ ไอ้หมอนี้ยังบ่น้อย หมอนี้ยังบ่ใหญ่ หมอนี้ซ้ำใหญ่โวย ไปเฉลี่ยแล้วตั๋วนี้ได้กิโลเกิ่ง ตั๋วนี้ได้ 8 ขีด ตั๋วนี้ได้กิโล เพราะอย่างพันธุกรรมมันบ่เต้ากั๋นนะครับ พันธุกรรมมันบ่เต้ากั๋น เพราะฉะนั้นระบบของเฮา เฮากำลังจะบีบว่า ถ้าพันธุกรรมดีซื้อแปง พันธุกรรมดีบ่ดีซื้อถูกลงมานะครับ นี่จะคือจะการสร้างความเป็นธรรมนะครับ ถ้าระบบเฮาอยู่ ป้อก๊ามันซื้อ ป้อก๊ามันซื้อ งัวเนี่ยนะครับ มูลค่ามัน 20,000 30,000 40,000 50,000 แต่เม็ดเงินไปอยู่กระบวนการตี้บ่ใจ้คนเลี้ยงงัว ป้อก๊า อันนี้หยิบรอบหนึ่ง อันนี้หยิบ กว่าจะขายเป๋นงัว งัวขุนได้เนี่ย มันหายเป๋นหมื่นนะครับ แต่ของเฮาถ้าจัดระบบว่า คนเลี้ยงแม่งัวขายคนงัวก๊อก บ่ต้อง บ่จ้างกิโลเลยนะครับ เอา 500 คนขายเป๋นคนจ่าย แต่คนเลี้ยงงัวก๊อกขายหื้อคนงัวขุน คนเลี้ยงงัวก๊อกเป๋นคนจ่าย จ่ายหื้อกลุ่มนะ กลุ่มก็จะทำหน้าที่ประสานขึ้นทะเบียน มีอะหยังเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รูปแบบของเฮา เฮาก็บ่ใจ้ว่าประสบความสำเร็จแล้ว แต่เฮากำลังทำแบบนี้ เฮากำลังจะเจอกับเรื่องของบางคนก็บอก โอ้ อย่างนี้บ่ดี บอกว่าถ้าบ่ดีก็เซาะฮ่มไม้ใหม่เซาะ แต่เฮาอยู่นี่ ถ้าอยู่เนี่ยมันจะมีกติกาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หมู่เฮาจะมีความหลากหลาย ส่วนหนึ่งเป๋นพวกผมเป๋นกำนัน เป๋นป้อหลวง เป๋นนายก อบต. เป๋น สจ. เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ เป๋นตึงป้อเลี้ยงรางมัน โรงงานแป้งมัน เพราะฉะนั้นเวลาเฮาคิดเนี่ยครับ เฮาจะคิดแบบ สร้างความเป็นธรรม ถ้าคนขายลูกงัวจะเอาแปง คนงัวก๊อกก็บ่ยอม คนงัวก๊อกจะขายงัวขุน งัวขุนเอาไปแปง คนขุนบอกว่า ถ้าคิงขายจะขายไปแปง คิงต้องเอาพันธุกรรมดีๆ เนี่ยครับ สรุปสุดท้ายแล้วเฮาจะเป๋นคนจัดระบบ เฮาเนี่ยจะเป๋นคนจัดระบบนะครับ จัดระบบแล้วก็จะสร้างความเป็นธรรมครับ ก็คิดว่าเวลาน้อย